นี่ครับฮังเผิ้งหลวงอันนี้ถ่ายจากทางหลังนะครับนี่เห็นบ่ครับพี่ ป้าทางใหญ่ครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งฮังมิ่มครับพี่น้องเห็นบ่ นี่นี่นี่เห็นบ่ครับอยู่กลางๆนะครับ ฮังใหญ่เติบอยู่ครับ บัดนี้อยู่ข้างๆกันนี่ฮังเผิ้งหลวงนะครับพี่น้อง แล้วหยิบ ถ่ายให้เบิ่งครับใกล้ๆครับ มึงครับเห็นบ่ครับ ฮังเผิ้งหลวงนะครับนี่พี่ ฮังเผิ้งใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับอยู่อยู่ใกล้ๆกันกับฮังมิ่มฮังนี่แหละครับ นี่ ดูว่าสิมีหัวหนำบ่ครับนี่ถ้าเบิ่งครับ ก็รอรับชมนะครับเด้อเราจิ จุดกวนเป่าเบิ่งกันครับ โอ้ ฮังเผิ้งใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ครับตอนนี้ก็ เป่าควันใส่แล้วครับ ครับแม่ก็เริ่มฮดแล้วครับตอนนี้ แก่แก่เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ ป้า โอ้ คุณน่ะย่างงามเลยพี่น้องคุณหัวน้ำ ย่างไงวะ ป้าสุดยอดครับ คุณน่ะเห็นไหมครับ ครับใกล้ๆครับพี่น้อง โอ้ยางงามเลยพุ่นน่ะ สุดยอดครับ พุ่นน่ะ ปาด มึงครับ หางกัด รู้สึกว่าแก่เติบแล้วแต่ว่า หัวน้ำหลายเติบอยู่ เออ เดี๋ยวเป่าควนใส่ก่อนครับ แม่มถือกวนแล้วบ่เนี่ยเมาแล้ว พุ่น โอ้เจ๋วเจ๋ว เจ๋มเลย อืม โอ้ <coughs> เออ พุ่น คัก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  นี่ตัดมาแล้วครับพี่น้อง พี่เห็นปะ โอ้ หางไงครับ เดี๋ยวไปเคลียร์แมนออกตั้งหลังครับมาเนี่ย ครับโอ้มือสดๆได้ครับนี่ปัดแมวออกเลยครับเห็นปะ
หลังมือหลังมือเคียงแห้งเคียงแห้ง
เคียงแห้งเลยเออพุ่นนะ ถ้าเบิ้งหัวหน้ามันครับพี่น้อง
เดี๋ยวที่บินขึ้นเองดอกเคียงแห้ง
โอ้เริ่มแล้วเริ่มเห็นหัวน้ำแล้ว
น้ำไปหน่อย
พุ่นน่ะ เห็นหัวน้ำแล้ว
แห้งแห้งแห้ง
มือสดๆปัดออกเลยครับ ตอดตอดตอด แม่ผลหัวน้ำอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหพุ่นน่ะ โอ้โหหัวน้ำบ่ค่อยเป็นไงปานใดต้นเนี่ยมัน ออกเบิดแล้ววะเนี่ย
ข้างนอกโอ้โหค่อยลงมา
เห็นไหมครับปาด
หาอย่างนี้เลย
สดสดครับสดสด นี่ครับแม่มันน่ะ พูดน่ะโอ้ยเจ้าเจ้าอืม เจ้าเจ้าเจ้า เอาละครับมันเรียบร้อยภารกิจ
ไปไป
งามครับ